ค่ะกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอภิณห์พร อังคกมลเศรษฐ์รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จากที่ท่านกรรมาธิการได้ตั้งข้อสังเกตและให้คำแนะนำถึงแนวทางการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ดิฉันขออนุญาตเรียนรายงานความคืบหน้าในประเด็นสำคัญดังนี้ ลำดับที่ 1 ความคืบหน้าของโครงการ ระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือว่า Digital ID นะคะ ซึ่งปัจจุบันทางกรมการปกครองได้จัดทำระบบต้นแบบ Digital ID ในชื่อว่า d.dopa นะคะ ซึ่งประชาชนสามารถสมัครใช้บริการโดยไปทำการยืนยันตัวตนที่สำนักทะเบียนทั่วประเทศนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะใช้บริการดิจิทัลได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่สถานที่ของหน่วยงานภาครัฐนะคะ โดยปัจจุบันก็มีบริการภาครัฐที่เชื่อมโยงกับ d.dopa application แล้วนะคะ เช่นบริการของทางสพรนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างการเตรียมการของงบประมาณในปีพ.ศ. 2566 เพื่อทำการขยายผลต่อไป สำหรับอีก solution หรืออีกแนวทางหนึ่งนะคะ จากมติครม.เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะคะ ได้รับทราบและอนุมัติในหลักการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกระทรวงมหาดไทย จัดทำแผนหรือโครงการแนวทางในการพัฒนา Digital ID โดยใช้วิธีทางใบหน้าทางดิจิทัลนะคะ หรือว่าเรียกว่า Face Verification Service นะคะ โดย ในขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีทางสพรร่วมดำเนินการอยู่ด้วยนะคะ ก็อยู่ระหว่าง ดำเนินการเพื่อ พิจารณาในหลักการหรือว่าแนวทางการดำเนินงานดังกล่าวนะคะ รวมถึง ในขณะนี้นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ก็ได้มีการ จัดทำมาตรฐานและหลักเกณฑ์การจัดทำกระบวนการและ การดำเนินงานทางดิจิทัลว่าด้วยเรื่องการใช้ Digital ID สำหรับบริการภาครัฐสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยนะคะ ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 นะคะ ซึ่ง การดำเนินการดังกล่าวนะคะ ก็สอดคล้องกับพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และพระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับที่ทางท่านกรรมาธิการได้กรุณาให้แนวทางในเรื่องของ One Country One Platform นะคะ ซึ่ง การดำเนินงานของทางสพรนะคะ ก็ได้สอดคล้องกับแนวทางดังกล่าวนะคะ ซึ่งในแนวทางดังกล่าวได้ระบุถึง การดำเนินงานใน 3 ระดับชั้นนะคะ ดิฉันขออนุญาตให้ข้อมูลในระดับชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นระดับที่ทางท่านกรรมาธิการได้ให้ความสำคัญนะคะ ก็คือชั้นบริการดิจิทัลหรือว่าเรียกว่า Digital Services นะคะ โดยสพรนะคะได้มีการจัดทำบริการนะคะในลักษณะของ Microservice ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับบริการดิจิทัลที่อยู่ในรูปแบบ API หรือ Web Service ที่หน่วยงานรัฐสามารถเรียกใช้งานได้นะคะ เพื่อให้หน่วยงานลดภาระในการทำฟังก์ชันนั้นๆ แล้วก็สามารถพัฒนาบริการของตนเองได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะคะ ตัวอย่างที่เป็น Microservice ที่สพรได้ให้บริการนะคะ เช่น บริการจัดทำบัญชีผู้ใช้งานนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างหน่วยงานที่นำบริการนี้ไปใช้เพื่อ พัฒนางานบริการนะคะ เช่นทางกรมการจัดหางานนะคะ ได้จัดทำระบบลงทะเบียนผู้ว่างงานนะคะ โดยกรมการจัดหางานได้ใช้บริการ Microservice ดังกล่าวนะคะ เพื่อให้ประชาชนกรอกข้อมูล แล้วก็ทางสพรก็ได้ส่งข้อมูลดังกล่าวไป ยืนยันความถูกต้องนะคะ ผ่านทางระบบดิจิทัลกับกรมการปกครองนะคะ แล้วก็ มีการสร้างบัญชีผู้ใช้งานเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไปลงทะเบียนกับทางกรมการจัดหางานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดเวลาที่ทางกรมจะต้องทำฟังก์ชันดังกล่าวขึ้นมานะคะ หรือในอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือทางกรมที่ดินนะคะ ได้จัดทำระบบค้นหาข้อมูลของแปลงที่ดิน หรือเรียกว่า Landsmap นะคะ โดยระบบดังกล่าวนะคะ รองรับประชาชนในลักษณะที่ไม่ต้องลงทะเบียนหรือลงทะเบียนก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับ ในรูปแบบที่ลงทะเบียนก็ใช้ตัวบริการจัดทำบัญชีผู้ใช้งานดังกล่าวของสพรเช่นกันนะคะ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเช่นกัน สามารถบันทึกแปลงที่ดินแล้วก็นำกลับมาใช้ได้โดยง่ายนะคะ อีกบริการหนึ่งที่เป็น Microservice ที่ได้ให้ใช้บริการนะคะ ก็คือบริการออกเอกสารหลักฐานของทางราชการผ่านระบบดิจิทัลนะคะ หรือเรียกว่า e-document นะคะ ซึ่งมี หน่วยงานที่ นำไปใช้งานนะคะ เช่นของกรมป่าไม้นะคะ ก็จัดทำเป็น ใบเบิกทางนำไม้หรือของป่าเคลื่อนที่ในรูปลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทางกรมบังคับคดีนะคะ ก็ทำ ใบเสร็จรับเงินสำหรับตัวระบบการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้นนะคะ ซึ่งบริการนี้เนี่ยครอบคลุมการสร้างเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการลงลายมือชื่อดิจิทัลด้วยใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งบริการดังกล่าวนะคะ ก็ได้ดำเนินการภายใต้กฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง และได้ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานกพร.และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ขออนุญาต นำเรียนรายงานความคืบหน้าด้วยความเคารพค่ะ ขอบคุณค่ะ